สวัสดีครับผมอุ้ม G45 นะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับเกมเศรษฐีนะครับ ก็วันนี้เราจะมาลองเครื่องรางที่เราคิดว่ามันสามารถ combo กับตัวละครตัวนี้ได้นะครับ คือรองเท้า drop ทาสีครับ เลยตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามจ่าย 70% แล้วก็เปลี่ยนเมืองของฝ่ายตรงข้ามเป็นของเรา แล้วก็ เมื่อตก landmark ของตัวเองนะครับ ก็จะสามารถสร้าง landmark แล้วก็เคลื่อนย้ายไปตรงนั้นได้นะ ก็ซึ่งมันจะ combo กับ skill ตัวละครตัวนี้พอดีเลย ของสายไหมเกตาครับ นี่ก็ โอกาส 10% 40% นะครับ สร้าง landmark แล้วเคลื่อนย้ายเหมือนกัน นั่นแหละ เดี๋ยวเรา ไปลองดูกันเลยนะครับผมนะ ในเกมนะ ก็ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ ผมขออธิบายหน่อยนิดนึงนะ ในระหว่างรอนะครับ ก็คือช่วงนี้คอมผมพังผมไม่ได้เล่น Roblox เลยนะครับ <laughs> เอาง่ายๆเลย เล่นในโทรศัพท์มันเล่นแล้วมันกระตุกอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้เล่นนะ ก็เลยว่าคิดว่า เดี๋ยวมีคอมเครื่องใหม่ก่อนนะ ค่อยจะเล่นแล้วก็ลงคลิปนะครับผม อันนี้ก็ทำคร่าวๆไว้ก่อนนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราจะได้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ผมได้ที่หนึ่งนะ ผมรู้สึกว่า ได้ที่หนึ่งแล้วมันเสียเปรียบอ่ะ คือ เราจะโจมตีใครไม่ได้เลยนะ เดินครั้งแรกใช่ว่าจะดีนะครับผม เราก็จะโดน ที่สองอ่ะ เราก็จะโดนที่สองที่สามที่สี่อ่ะ
2
จัดการเรา เพราะว่า skill เรามันหมดไปกับไม่โดนใครไง
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค ทีมมอบรางวัล
นั่นแหละ
ตาฉันแล้ว
8 8 8 8 8 8โอ้โห
8
เราทอยโคตรแม่นนะน้องๆนะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเรา คือไม่รู้จะเดินไปไหนอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆคือมันที่หนึ่งไง
12เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
มัน โจมตีตัวละครอื่นก็ไม่ได้เนาะ skill เสียเปล่าเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิ วางได้แต่กับดักนะหลุมดำ
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
เกมนี้มีสิทธิ์แพ้ได้ แล้วคือตัวละครที่มันเดินทีหลังเราไม่ใช่ว่าตัวมันไม่เก่งนะ <laughs> ทุกคนดูเนี่ยมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วฝั่งเราคืออีโวมาริอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไม่รู้ว่ามันมีความสามารถอะไรนะ อ๋อ อัปเกรดพื้นที่ แล้วก็ไปยังหัวมุมถ้าไม่แสดงผลก็
เปิดพิธีมอบรางวัล
15% ก็ยิงระเบิดอะไรวะ อ๋อ มันเลือก ตกหัวมุมปุ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วมันก็จะ เคลื่อนย้ายโดยการฉีดน้ำไปยังพื้นที่นั้นๆนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็เมื่อก่อนมันโหดนะ ตัวแบบนี้ แต่ว่า มันโหดเมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้ว
เปิดพิธีมอบรางวัล
นะทุกคน ช่วงนี้ตัวอะไรโหดมันก็จะมีนี่แหละหุ่นนี่แหละโหดสุดแล้วหุ่น โครแล้วก็
12
พระอภัยมณีสุดสาคร
ตกพื้นที่พิเศษ
อันนี้ โหดจริง แล้วก็อะไรวะเดทอะโยเดทเอ้ยตำนานเดท 60% ผมไม่ออกเลยเครื่องรางเอาง่ายนะ ทำอะไรไม่ได้เลยเครื่องรางเขามันโหดเกินอ่ะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ
Double 12
12ครับ คือมัน
ตกพื้นที่พิเศษ
ก็ไม่มี อุปกรณ์ไม่ได้ใช้คอมแล้วมันก็ไม่ได้ตัดเสียงรบกวนเนาะอันนี้คือก็สดๆเลยไง เสียงรบกวนก็ไม่ได้ตัดเสียงกงเสียงไก่เสียงนกเสียงกาเสียงรถ
ใช้การ์ดป้องกันมาใช้การ์ดป้องกัน
เสียงหมูเสียงหมาอะไรประมาณนี้ ดูครับตัวละครเขาโคตรโหด เอฟเฟกต์อะไรก็โหดโอ้โห เครื่องรางมัน ไม่รู้ว่าใช้หมดไปกี่เพชรนะเนี่ยหรือว่าเติมวะ ไม่รู้นะผมก็อยากเติมเหมือนกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
<laughs> ผมก็อยากโหดเหมือนกันนะ นี่ ขโมยมาเบิ้ลหิมะจบแล้วชีวิต กู้ไป120,000โห กู้ก็แพงเกิน120,000มันคือทำมันให้เราจนได้เลยนะเนี่ย
เปิดพิธีมอบรางวัล
อย่าหาทำนะครับอันนี้ผม ปกติผมจะล้มละลายไปแล้วล่ะแต่ว่าผมอัดคลิปไงผมก็เลยลองเสี่ยงดูแล้วก็แพ้แล้ว <laughs> เรียบร้อย กดออกเลยแล้วกันนะ ได้ไหม เมื่อกี้เหมือนจะกระตุกนะนึกว่ากดออกไม่ได้นะนึกว่าจะต้อง ทำคลิปใหม่นะ เอาเลยแล้วกัน เสียดายว่ะทุกคนทำไงดีว่าคอมพังวะ เล่น Roblox ก็ไม่ได้ ฝั่งเรา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อะไรวะเนี่ยมีสิทธิ์ชนะนะโอกาส แต่ผมแพ้โอ้โหอันนี้มันพระอภัยมณีเหรอ พระอภัยมณีกับ เอลลินเหรอมัน combo กันได้ดีมากเลยนะมัน
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คล้ายๆตัวละครกับดักอ่ะ คือถ้ามันวางกับดักแล้วเราวิ่งไปชนมันอ่ะ เราก็จะเสียเงินไว้ทุกคน เนี่ย skill หนึ่งออกมาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
ดูว่ารองเท้าของเราจะออกไหมนะ นี่อะไรวะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
รองเท้าไม่ออกว่ะโคตร
Double 4เสี่ยงดวง
ดวงซวยเลยอ่ะโคตรซวยอ่ะรองเท้าไม่ออกอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เท่าไหร่วะเนี่ย 12 ได้ 10 เฉย
Double 10
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างหลุมดำ
โปรดเลือกพื้นที่
จัดงาน
เปิดพิธีมอบรางวัล
สร้างหลุมดำอีกทีหนึ่ง ให้สร้างบ่อยนะ แต่รองเท้าไม่ออก โอ้ชีวิต โอ้ชีวิต
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย ผมมี เดี๋ยวคลิปหน้านะ ผมมีอันนี้อยู่ทุกคน
2เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ผมมีเครื่องรางที่คิดว่ามันจะคอมโบได้ดีกว่าอันนี้อยู่นะ
โปรดเลือกพื้นที่
เดี๋ยวต้องลองนะครับผม เป็นคลิปหน้าก็แล้วกัน
เปิดพิธีมอบรางวัล
จัดงานคอมโบ มาแล้ว มาแล้วตัวตึง ดูตัวตึง พระอภัยมณีนะครับ เป่าปี แต่โดนรถชน
12 ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าใครเคยดูคลิปอะไรว่าพระอภัยมณีโดนรถชน จะขำนะ อันนี้ก็ ใครเครียดกันไปนะทุกคน อย่าซีเรียสมาก
Double 2
โอ้โห ดูเหมือนจะแพ้แล้วว่ะทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูทรงเราจะแพ้อีกแล้วว่ะ เราตัวละครแล้วก็ skill สู้เขาไม่ได้นะ ของเขามันโหดเกิน
11
ไม่ได้โทษใครนะ คือตัวผมก็ไม่ได้โหดไง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะได้ไปเล่นตาใหม่แล้ว ดูดิ เห็นไหมมันวางกับดักอะ สาหร่ายเจ๊สาหร่าย
Double 6
ไม่ มันคือพระไม่ใช่พระอภัยมณีทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมขอโทษนะ มันคือสุนทรภู่ ใช่ไหม สุนทรภู่ หรือเปล่าวะ หรือพระอภัยมณีวะ <laughs> ถูกแล้วพระอภัยมณี <laughs> เชี่ยหาย
ตกพื้นที่พิเศษ
มันคือพระอภัยมณีนั่นแหละ ขอโทษ ขอโทษ อันนี้ขอโทษลบสองนะ ส่วนตัวเพื่อนผมอะ หมายเลข ไอ้สีน้ำเงินเหมือนกันอะ สีออกน้ำเงินออกฟ้าๆ
10
มันคือ ผีเสื้อสมุทรเว้ย ผีเสื้อสมุทรเจอกับพระอภัยมณี แต่ถ้าเจอกับ
สร้างแลนด์มาร์ค
สุดสาครเนี่ย เก่งมากเลยตัวละครสุดสาคร
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
มาดิ เอาไปดิ ทำไมมันค้างเหรอ ทำไม
Double 12
เรากำลังจะตุยแล้วครับเราไม่ได้ทำอะไรเลยครับมันเดินบ่อยเกิน อ้าว <laughs> โดนเล่นแล้วทุกคนผมโดนเล่นแล้วว่ะ skill ตัวละครก็ เอาง่ายใช้หมด
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
คือมันโจมตี
เปิดพิธีมอบรางวัล
หลายครั้งเกินอ่ะ มันแตกต่างจากเมื่อก่อนนะตอนที่เกมเศรษฐีเปิดตัวใหม่ๆนะ
4
skill นี่ประมาณ 7-8% 10% 20% 15% อะไรประมาณนี้นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่เหมือนตอนนี้โอ้โหทะลุไป 80 90 70% คือ ง่ายๆเล่นแล้วหงุดหงิดเนี่ย
เปิดพิธีมอบรางวัล
แล้วแผนที่มันเอื้ออำนวยด้วยไง
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
เรียบร้อยครับล้มละลาย
ไม่นะ
ผมว่าจะไม่กู้แล้วนะแต่ลองกู้ดูก่อนเผื่อชนะ เผื่อนะ แต่ก็
ตาฉันแล้ว
ประมาณ 10% ชนะ คิดว่า
10
10
ตกพื้นที่พิเศษ
ย้ายไปเมืองตัวเองดีกว่าเนาะ ย้ายไปเมืองตัวเองดีกว่า ติ้ง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างตรงไหนดีอะ ก้าวกระโดด ผมว่าผมก้าวกระโดดผิดอยู่นะบางที
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
คราวนี้ สร้างเมืองคู่ไปก่อนแล้วกัน ออกแล้วรองเท้าตะกี้เห็นไหม ลืมดูเลย อ้าวทำไมค้างเหรอ
Double 12
คิดนานนะคิดนาน ตัดการ์ดไป
ยอด
โอ้โหมันเอาอีกแล้วนะทุกคน
Double 12
ทำไมมันได้เดินบ่อยจังเลยวะเนาะ เดินบ่อยเกินในตัวละครนี้เนี่ย
ไม่นะโชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
เรียบร้อยครับ ไม่รอดแล้วบ๊ายบาย ไปตาหน้าดีกว่าเนาะตาหน้าเอาเป็น ขอให้ทีมเราเป็นคนแบกเราด้วยเถิด เอาแบบตำนานโหดๆมาเป็นเพื่อนเราอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมแค่มาเล่นให้ทุกคนดูว่าตัวละครนี้มันก็โหดเหมือนกัน ถ้า นี่ขนาด EVO นะ ถ้าเป็นตำนานมันจะขนาดไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ผมสู้กับตำนานนั่นนะ ไม่แปลกที่เราจะแพ้นะ รอครับรอ รอต่อไปไม่ จะเล่น Roblox อยู่นะ แต่โทรศัพท์มันเล่นไม่ได้มันกระตุก มันเล่นได้แต่เกม ไม่หนักเครื่อง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เลือกใครก่อนว่าจะเล่น ขอที่สุดท้ายเลยแล้วกันนะ ขอที่3ก็ได้ ที่สุดท้ายก็ได้นะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ที่ 1 อีกแล้วว่ะ คือทำไมต้องให้เราที่1วะ คือเอาสังเกตดูดีนะ ถ้าเราแบบ เหมือนเราจะได้เปรียบปุ๊บ มันจะให้เรา
12
เสียเปรียบทันทีอะตั้งแต่เลือกตัวละครอะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ตั้งแต่เลือก สุ่มว่าใครจะเดินก่อนอะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ใช่เมื่อก่อนนะ
Double 2
ถ้าเป็นแบมบิน่า แบมบิน่าผมเลือกก่อนผมโอเคเลยผม
โปรดเลือกพื้นที่
เดินครั้งเดียวผมชนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
แต่นี่มันไม่ใช่ไง <laughs> อันนี้มันตัวละคร อะไรวะล้มละลาย ไม่ใช่ตัวละคร
ตาฉันแล้ว
วิกตอรี่
Double 2เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ย้าย สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็จัดงานได้ไหม เครื่องรางจะออกไหมวะ
โปรดเลือกพื้นที่
ออกเฉย จัดงานดิ เอาเป็น
เปิดพิธีมอบรางวัล
ไม่ได้วะ มันโจมตีกันไม่ได้เลยนะ ให้ตายเถอะ
Double 4
สีละ สีละ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไอตัวนี้มันโหดหรือเปล่าวะ สีการดี เมื่อก่อสร้างก็ฉันโอกาส 40% ร่างในมาและย้ายยังพื้นที่ของมันที่เกษตร
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
เติบโต 10% โอกาส 70% ยกเว้น อะไรวะ ช่างมันเถอะ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เงินเดือน อะไรเนี่ย skill อะไรของมันวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย วิ่งบ่อยนะนี่ ถ้าเราดัก จุดสตาร์ทก็น่าจะดีนะทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ยิงระเบิดไปก่อน
11
11
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยขังคุกเราเฉยเกี่ยวอะไรวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เกี่ยวอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเดินบ่อยจังเลยวะไอ้ตัวนี้
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เดินบ่อยเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค มันสร้างอีกแล้ว มันไปอีกแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
มันเดินอีกแล้ว เครื่องรางมันอะไร มีดอะไรเดี๋ยว
Double 10
มันก็ไม่ได้โหดนี่หว่าเครื่องราง หรือว่าโหดวะ เฮ้ยนี่มันสีกันดีนะ skill ตั้งแต่ เกือบ 10 ปีที่แล้วเลยนะเนี่ย
Double 12
มันโหดขนาดนี้เลยเหรอ ช่วยหน่อยเพื่อน เอาให้มันล้มละลายไปเลย น่าจะมีตัวตัดการ์ดนางฟ้าได้เนาะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ขโมยมาเบิ้ลดอกไม้ไฟ
ตกพื้นที่พิเศษ
ให้มันล้มละลายไปได้ไหม บูม เฮ้ย ทำไมนายไม่ขโมยมาเบิ้ลมันวะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
What the fuck เอายกเว้นค่าผ่านทางอีก ฝั่งเรายังได้ทอยต่อครับ
11
11 ทอยถอยหลังซะด้วย ขโมยมาเบิ้ล
เสี่ยงดวง
ขโมยมาเบิ้ล โอ้ เครื่องรางโหดนะเนี่ย อ้าว พระอภัยมณีโผล่มาไงวะ แพ้ไหมเนี่ย ผมว่าแพ้อีกนะเนี่ย เกมนี้เจอพระอภัยมณีว่ะ
12
ไม่ชอบเลยนะตัวนี้ เหมือนมันเก่งอะ เฮ้ย สีกันดีหายไปแล้ว เราโดนกระทำตลอดเลยนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ว่าไหม เปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกอีกแล้ว โอ้ชีวิต เรียบร้อย เมล็ดพันธุ์ต้องสาปอีกแล้ว
ไม่นะ
เจอประจำเลยโคตรเบื่อเลยเมล็ดพันธุ์ต้องสาปเนี่ย แล้วก็ไอตัวนี้ด้วย
Double 12
หุ่นกับพระอภัยมณีโคตรเบื่อเลย กับโค ไม่มีตัวเล่นเลยเหรอวะ มันเล่นแต่ตัวเดิมๆวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
จริงๆในอีกรหัสหนึ่งผมก็มีนะแต่ว่า มันเป็นรหัสสำรองอะแต่มันเป็น EVO เลยไม่อยากเอามาเล่นนะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
เดินบ่อยเกินลูกพี่เดินบ่อยเกิน นะ เดินบ่อยเกินนะ ดูดเงินได้ด้วยเหรอวะเนี่ย skill ผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
11
โอ้ชีวิต เรียบร้อยครับแพ้
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้
โถ่เอ้ยเรียบร้อยเลย ผมก็น่าจะแพ้อีกแล้ว มาดูให้จบเลยก็แล้วกันคลิปนี้ ตานี้
ตกพื้นที่พิเศษ
เอา เรียบร้อยครับ แพ้ <laughs> แพ้แน่นอนแบบนี้ เรียบร้อยแพ้แบบล้มละลาย
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
โอ้เบื่อมากเลยนะตัวละครอะไรเดินบ่อยบ่อยเดินแบบ มันเดินบ่อยจนตั้งหลักไม่ทันนะทุกคนโอเคบ๊ายบายนะครับ